คืนร่างกลายเป็นพญาจระเข้ขนาดใหญ่แหวกว่ายแสดงอำนาจสร้างคลื่นน้ำกระแทกสองฝั่งมุ่งหน้าตรงเข้าไปหาท้าวพันตาผู้เป็นหัวหน้าเมื่อได้พบกันแล้วนะครับท้าวรำไพก็พยายามพูดคุยเพื่อที่จะตกลงกับท้าวพันตาให้อบรมสั่งสอนบริวารที่หากินอยู่ตามเส้นแบ่งเขตแดนว่าอย่าให้ทำร้ายบริวารของตนอีกแต่ท้าวพันตาเนี่ยไม่ยอมเจรจาด้วยเลยครับจนสุดท้ายพญาจระเข้ทั้งสองก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดยาวนานถึง7วัน7คืนผลการต่อสู้เนี่ยจบลงด้วยการที่ท้าวพันตาต้องหางขาดและถูกท้าวรำไพกัดคอจนตายเนื่องจากไม่อาจจะสู้กำลังของท้าวรำไพได้ เมื่อข่าวการตายของท้าวพันตาล่วงรู้ไปถึงท้าวพันวังผู้เป็นน้องชายท้าวพันวังก็รีบยกพวกมาแก้แค้นทันทีพาฝูงจระเข้นับ10ตัวล่องมาตามแม่น้ำพุ่งตรงเข้ามารุมต่อสู้กับท้าวรำไพแต่ด้วยขนาดตัวและก็กำลังอันมหาศาลของท้าวรำไพเนี่ยจระเข้ฝ่ายใต้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรท้าวรำไพได้เลยแม้แต่น้อยซึ่งขณะนั้นเองแหละครับบนฝั่งแม่น้ำที่พวกจระเข้กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อองครักษ์เจ้าพ่อองครักษ์เนี่ยเห็นว่าพญาจระเข้ในถิ่นของตนไม่สามารถจะสู้กับจระเข้จากทางเหนือได้เจ้าพ่อองครักษ์จึงคิดจะช่วยท้าวพันวังจระเข้ในถิ่นของตนโดยการลงมาประทับอยู่บนหัวของท้าวพันวังทำให้ท้าวพันวังเนี่ยมีกำลังวังชาและฮึกเหิมมากขึ้นและเมื่อท้าวรำไพเห็นดังนั้นก็ตัดพ้อออกมาว่าเจ้าพ่อองครักษ์เนี่ยเข้าข้างจระเข้อันธพาลไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่พอท้าวพันวังได้ยินเขาก็รีบตอบกลับสวนไปทันทีนะครับว่าที่ตัวเองเก่งกล้าขึ้นนั้นเป็นเพราะความสามารถของตัวเองล้วนๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเจ้าพ่อเลยซึ่งทันทีที่เจ้าพ่อได้ฟังเนี่ยเจ้าพ่อก็กลับขึ้นไปอยู่ที่ศาลดังเดิมไม่ช่วยเหลือท้าวพันวังอีกต่อไปเพราะเห็นว่าท้าวพันวังเนี่ยไม่รู้จักบุญคุณเมื่อไม่มีเจ้าพ่อคอยช่วยแล้วนะครับท้าวพันวังก็ถูกท้าวรำไพใช้หางฟาดคอจนขาดและตายไปในที่สุดครับ เมื่อชนะศึกแล้วนะครับท้าวรำไพก็เดินทางกลับไปจำศีลอยู่ในถ้ำของตัวเองดังเดิมและไม่ออกมายุ่งวุ่นวายเรื่องทางโลกอีกโดยได้มอบตำแหน่งพญากุมพีหัวหน้าจระเข้ให้แก่ท้าวโคจรซึ่งเป็นลูกชายของเขาให้ปกครองบริวารสืบต่อไปและท้าวโคจรเนี่ยนะครับก็มีลูกชายอีกหนึ่งคนนามว่าชาละวัน